สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้เป็นคลิปที่ ผมตัดมาจาก stream ของเมื่อวานนะครับ ที่เราสร้างห้อง เล่นกันนะครับ ก็น่าจะเป็นเกมสุดท้ายที่เราเล่นกันเหลือผู้เล่นทั้งหมด หก คนนะครับเพื่อนๆ ก็มาดู กันว่าผลงานของแต่ละคนจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ส่วนเราคือ เราไม่แตกแปดแน่นอนนะครับ เพราะว่ามีทั้งหมด หก คนนะครับ แล้วก็คลิปไหนที่เราแตกก่อน <laughs> เราจะไม่ลงนะเพื่อน เราจะลงเฉพาะคลิปที่เราได้อันดับดีๆนะครับ แล้วก็ <laughs> แล้วก็เพื่อนๆไปดูแล้วกันนะครับว่า การเล่นเมื่อคืนเกมสุดท้ายเป็นยังไงกันบ้างนะครับเพื่อนๆ โอเค ถ้างั้นไปดูกันเลยครับ ตอนนี้จะเงียบๆหน่อยนะครับ เพราะว่า มันแชทกันไม่ได้เหมือนเดิม เหมือนตอนที่เล่นกันห้าคนนะครับ ตอนเล่นห้าคนแชทได้ แต่ตอนนี้คือจะแชทไม่ได้ เราเรามาแบบแปดคนนะครับ บัตรอัพดาวหนึ่งใบ เราลองเปลี่ยนดูอันข้างล่างดีไหมเพื่อน carry tank ไหม
What is
The door.
Aim?
I'll let my fist do the talking.
Master of the secret martial.
I'll let my fist do the talking.
โอเคนะครับ เราลองเปลี่ยนแนวดูบ้างเพื่อน อ่ะ เปลี่ยนแนว เปลี่ยนแนว เดี๋ยวเราจะลองเล่นแบบนอร์แมนเหมือนที่เขาเล่นกันดูเพื่อนว่าเป็นยังไง
What is my time?
I can bench press forty gold bars.
กิลเดอร์แม็ก อันนี้เราไม่เอานะครับ อ่ะ เราขึ้นอีกหนึ่งกระดานเลยเพื่อน
You ready for this?
ของชิ้นแรก อ่ะ อย่างนี้แล้วกัน
I can bench press forty gold bars.
เอาเราเจอใคร คุณทีที่คุง ยอมแพ้เหรอ วันนี้มาแปลกนะครับ คุณทีทีคุงน่าจะไปซ้อม ไปซ้อมยอมแพ้มานะครับเนี่ย
Shall vanquish dark.
Thank you for watching over me.
The sun shall vanquish darkness. The sun shall vanquish darkness.
<laughs> เดี๋ยวใจเย็นๆ คุณ ใจเย็นๆใจเย็นๆเราชนะได้ครับ คุณ ที แซด นะครับ มันอยู่ที่ของด้วยคุณ ที แซด เราสามารถชนะได้ครับนี่ไง ผมเจอใครเมื่อกี้
Who wants to play a game?
อ่าเดี๋ยวนะ อย่างนี้เพื่อนเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ จัดตัวไว้อย่างนี้แล้วกันครับอ่า อ่า เอ้าเดี๋ยวนะ แพ้กันหมดเลยเหรอเพื่อน ถ้าผมซื้อตัวมาทำไมเยอะแยะเนี่ย อ๋อผมเข้าใจแล้ว แพ้ช่วงแรกๆเนี่ยตัวมันน้อยเพื่อนมันก็เลยทำให้ เสีย life point น้อยใช่ไหมเพื่อนๆ อ๋อโอเคโอเค พอเข้าใจละ ฮะ โอเคนะครับตอนนี้การเงินเราเหมือนจะ น่าจะแย่สุดนะครับเพราะเพื่อนเขายอมแพ้ไปเยอะ มีคุณ ที แซด ที่ขึ้นตัวมาเยอะนะครับมีคุณ โอเค ได้อยู่เพื่อนได้อยู่ อ่า เราต้องขึ้นหนึ่งนะครับตอนนี้อย่าเพิ่งกด เอาตัวนี้มาก่อนนะครับ อ่าแล้วก็ เอ่อเอาอย่างนี้ดีกว่าเพื่อน อ่ะเอาอย่างนี้นะครับแล้วก็ ของที่เราได้ก็ให้ ตัวนี้ไปแล้วกันนะครับบัตรอัพดาวเก็บไว้ก่อนนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับตอนนี้อยู่กันหกคนนะครับก็น่าจะอยู่ในเกมกันไปหลายคนอยู่ <laughs> เราเล่นกันสนุกนะครับเราซ้อมกันก่อนนะก่อนที่อาทิตย์หน้าเราจะแข่งกันอาทิตย์หน้านะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมบอกวันอีกทีนึงนะครับ อันนี้เราเจอคุณมหาเทพนะครับ โอเค อันนี้เราไม่น่าได้ใช้นะเพื่อนหรือว่าได้ใช้อยู่ ข้ามไปก่อนเพื่อนข้ามไปก่อน สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับตอนนี้อยู่กันเจ็ดคน
I'm crazy. I'm crazy. Like a fox.
อืม อันนี้ได้อยู่นะเพื่อน
Fragrance of romance is true.
อันนี้แทนยอนแล้วกันครับ ขายยอนไปตัวหนึ่งนะครับ ให้เงินเราอยู่ที่ สี่สิบ บาทก่อนนะ อ่ะ อย่างนี้เพื่อน โอเค ตอนนี้เรามาซ้อมแข่ง Carano Chess นะครับ ดูว่าเพื่อนๆจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แทงสอง แทงสองเพื่อน แทงสอง โอ้โห แทงไม่แตก แพ้คุณดิดดี้นะครับ คุณดิดดี้เอานอร์แมนมานะ เราแทงไม่เข้าเลยนะ อืม ไม่ได้นะครับ ยังไง อ่ะ เติมนี้มาก่อนแล้วกัน เผื่อได้ใช้นะครับเพื่อน ถ้าเราใช้บีทเพียวๆเนี่ยมันจะไม่เก่งนะครับเพื่อน มันต้องมีตัวมาทำ damage ตอนนี้มีใช้บีทมีสองคนมีเรากับคุณมหาเทพนะ โอเค มหาเทพมีเหมือนจะเล่นบีทคู่กับเทล แต่เพื่อนเดี๋ยวคุณดูคุณดิดดี้นะ คุณดิดดี้ตัวตึงอยู่นะ คุณดิดดี้ใช้เป็น support นอร์แมน support โอเคนะครับ เราแพ้นะครับ ตอนนี้เราเริ่มแพ้แล้วนะ คุณทีแซดนำอยู่นะครับ ของเราถือว่าไม่ได้แย่นะเพื่อน อันนี้เราใส่ให้เทนให้ม้าได้อยู่นะชุดเนี้ย
This world will be purged.
เกมนี้เราต้องขึ้นกระดานใหม่แล้วนะครับเพื่อน เราต้องขึ้นกระดานเพื่อที่จะลงอีกตัวหนึ่ง เราลงยอนแล้วกัน อ่า ประมาณนี้เพื่อน อันนี้ขายกบไป อ่า แล้วเราก็เตรียมขึ้นกระดานเลเวลเจ็ดนะครับ หูย เดี๋ยวนะ ยอนเขาตึงจัดเลยเพื่อน ยอนเขาตึงจัดเลยนะครับ เดี๋ยวเจอคุณมิกกี้นะ อ่า ตัวเราเริ่มมาแล้วนะครับ
I can bench press forty gold bars.
โอ้ ตัวเรามาอยู่นะเพื่อน ตัวเรามาอยู่นะ เอาใช้นาคอสก่อนไหมเพื่อน อ่า เดี๋ยวเอาไว้ก่อน เพราะเงินเรายัง สี่สิบ บาทอยู่นะครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ดึกแล้วนะครับ แต่เรายังเล่นกันอยู่นะ <laughs> ย้อนมาตัวหนึ่งนะครับ
Shall vanquish darkness. I can bench press forty gold bars.
อือหือ ไม่มีตัวดีๆมานะครับ เรารอขึ้นอีกกระดานหนึ่งแล้วกัน อ่า ให้กบอ่ะ อ่ะ ให้กบใช้ไปก่อนนะครับ
Press forty
จริงๆเราควรเอาของสักชิ้นหนึ่ง โอ้โห เพื่อน ฟอร์เรนเขา คุณ พี แซด มีแรงเบเกอร์นะครับ อือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อน เราโดน เราโดน ของชิ้นนี้เราให้นาคอสดีกว่าไหมเพื่อน ให้นาคอส เดี๋ยวต้องดูว่าเราจะเล่นยอนหรือนาคอสนะครับ ถ้าของชิ้นนี้มาต้องยอนแล้วแหละเพื่อน อ่ะ อ่ะ
The sun shall vanquish darkness.
อ่า คลิกหนึ่งนะครับ แล้วก็เตรียมขึ้นกระดาน กระดานหน้าเหรอเพื่อน หรือจะขึ้นเลย อ่ะ ขึ้นเลยนะครับ เอาใครลงแทนดี ให้ยอนนะครับ โอ้ ของไม่ทัน อ่ะ เดี๋ยวเอาชิ้นนี้นะครับ ให้ฟอเรน แล้วก็เอาอันนี้ อันนี้มาให้ยอนนะครับ อ้าว เราชนะได้นะครับ เราชนะคุณ ที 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 คุงนะครับ อ่ะ ขาย ขาย ให้มี สี่สิบ บาทพอดี อ้าว บอดัมมาเพื่อนได้อยู่นะ อ่ะ ยอนมา อ่า นาคอสเรา เราซื้อไว้ก่อนเพื่อน เพราะว่าเราไม่มีตัดเลือดนะ อ่า โอเค เราจะเอาไว้อย่างนี้นะเพื่อน อ่ะเอาอย่างนี้เพื่อนอ่ะ ย้อนไว้ตรงกลางนะครับ ของใส่ให้อย่างนี้ไปก่อนได้อยู่โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ดูอยู่ตอนนี้ห้าคนนะครับ เจอคุณพีเดดดี้นะครับ เราไม่เหมือนเดิมนะคุณพีเดดดี้ เรามียอนนะครับมาช่วยทำ damage นะครับเราสู้ได้นะเกมนี้ โอเคเพื่อนได้อยู่ แต่คุณ ที แซด ยังยังร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มอยู่นะครับ เซฟิล่าเพิ่งมาเพื่อน
Magic feeds everything.
เตรียมขึ้นกระดานแปดแล้วกันเพื่อน
Magic feeds everything.
เตรียมขึ้นกระดานแปดนะครับเราเจอคุณ ที แซด แล้วนะโอ้ฟอเรนสามดาวเหรอเพื่อน เกินไปไหมอ่ะ เดี๋ยวนะฟอเรนสามดาวแพ้เราเหรอเพื่อนยังไงงงมาก คุณ ที แซด เราทำไมชนะฟอเรนสามดาวได้เพื่อนฟอเรนซื้อมาก่อน จริงๆเราเตรียมตัวจะขึ้นอีกกระดานหนึ่งนะครับ
Truly intoxicating.
เบลดัมเราขาดปลาหมึกนะเพื่อนเราต้องมีปลาหมึกตัวหนึ่งนะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ น่าจะหลับกันไปหมดแล้ว <laughs> ดึกแล้วนะครับ โอเคเพื่อน เฮ้ยเราได้บัตร ผลกับผมกำลังจะตุย <laughs> คุณมิกกี้ เดี๋ยวนะเพื่อน เพต้ามานะ เราขึ้นกระดานใหม่ก่อนนะครับเป้าหมายของเรา เกมหน้าน่าจะขึ้นกระดานใหม่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้เรามีแต่บัตรอัพดาวนะครับเราต้องขึ้นกระดานใหม่เพื่อเปิด เพื่อเปิดตัวห้าบาทนะครับเราจะได้ใช้บัตรอัพดาว ถ้าเราได้มาเราขายตัวนี้ได้นะครับได้ม้ามาเนี่ยขายเอาของชุดนี้ให้ม้า คุณ <laughs> คุณมิกกี้กำลังจะตุยแล้วมาเจอผมพอดีนะคุณมิกกี้ ได้เวลาเอาคืนแล้วคุณมิกกี้ โอ้โหเรียบร้อยคุณมิกกี้มีเทนสองดาว บ้าบอ เอามาจากไหนแล้วนั่น <laughs> เกินไป เดี๋ยวนะผมต้องหาตัวมาแล้วผมจะแพ้นะ เพราะคุณมิกกี้มีเทนสองดาวแล้ว โอ้ตัดเลือดไม่มาเลยเพื่อน ผมเอาเดมอนเลยเพื่อนให้ยอนให้ยอนเป็นเดมอน เพต้าเราไม่มีตัดเลือดนะเพื่อนตอนนี้ อุ้ยเดี๋ยวนะ ตัวนี้มาพร้อมกับหมึกเพื่อนเดี๋ยวเราแล้วเราเอาเดมอนมาทำไมเนี่ย เอาลงไปก่อนเพื่อนเดี๋ยวนะ เรียบร้อย ลงไม่ทัน เราต้องเอาเดมอนออกก่อนนะครับออกจากออกจากยอน เอามาให้ เอาเดมอนมาให้นาคอสแล้วกัน แล้วก็ขายนาคอสไปเพื่อน อ่ะขายไปเลย ก่อนที่เราจะตุย อ่ะโอเคเพื่อน มีเทลอ่ะ
The universe unfolds around me.
บาลดัม บาลดัมสองดาว อ่า เดี๋ยวนะครับปัดอัพดาว เอาอย่างนี้นะครับเพื่อน แล้วก็ เอาให้ตัวนี้ไปก่อน อย่างนี้นะครับคือเราเปลี่ยนของไม่ทันนะ โอเคได้อยู่เพื่อน มาแล้วตัวหนึ่ง ลูกแก้วใส่ให้ยอนแล้วกันนะครับ แล้วก็ ห้าบาท เราอาศัย ม้าแบกเราอยู่นะครับตอนนี้เจอคุณ ที แซด นะครับ แต่บีทเรายังไม่ครบนะเพื่อนเราต้องถอดยอนออก ถอดยอนไม่ได้ถอดยอนจะไม่มีใครใส่ ถอดยอนไม่ได้นะครับเพื่อน
Shall vanquish darkness.
อ่า ตอนนี้บีทเราไม่ครบ อ่า เอาอย่างนี้ไปก่อนเพื่อนบีทเราไม่ครบนะครับ แล้วก็ของที่เราใส่นะ อืม โอเคนะครับเพื่อนตอนนี้อันนี้เรายังไม่ได้ใช้นะ ต้องดูว่าเราได้อะไรเพื่อนเซฟิล่าฉี โอ้โหเดี๋ยวนะ อ่า ไม่ได้เพื่อน มันแทนได้ยอนแทนยอนได้ตัวเดียวนะครับ แต่ว่ามันจะใส่ของไอ้นี่ไม่ได้ ใส่ได้ดิเพื่อนเดี๋ยวนะ แล้วก็เอาลูกแก้วตัวนี้มาใส่ให้
The door the dimension opens now.
เออว่ะจริงๆจริงๆเราจริงๆยอนเราโหเดี๋ยวเจอใครเนี่ย โหดเกิน เจอคุณพีดิดดี้นะครับ ดูว่าม้าเราจะยืนไหวไหมนะครับม้าเราตึงอยู่นะ ม้าเราตึงอยู่นะเพื่อนคุณพีดิดดี้ม้าผมตึงอยู่นะคุณพีดิดดี้ ม้าผมตึงอยู่นะเพื่อน อ่า ให้ปลาหมึกนะครับปลาหมึก ให้มาหลอดดีกว่าเพื่อน โอ้เทนมาเพื่อน อ่ะขายไปเพื่อนเดี๋ยวเราเอาเทนมาดีกว่า เมื่อกี้เห็นมีเทนแวบ
Justice reigns supreme.
ๆแล้วก็ใช้ ตัวนี้กับเทนนะครับ เอาเทนลงมานะเพื่อน เอาเทนมาอยู่ตรงนี้อ่ะ
Knights!
อันนี้อด <laughs> อ๋ออันนี้ไม่ครบเพื่อน เออนะ อันนี้ให้เทนดีกว่าเพื่อน อันนี้เราให้เทนไปนะ เอาของให้เทนนะครับ วงเล็บให้ม้า อันนี้ให้เทนนะครับ อ่าแบบนี้มาหลอด โอเค <laughs> แต่แรงมันเกินนะครับคุณแบงค์คุณแบงค์เพิ่งมาโอ้โหตัวนี้เพิ่งมาเพื่อน
I've been.
I am
What is my target?
This is the source.
Water is the origin.
As swift as the wind.
I've been waiting for this. Catch me if you can!
The flowers are cheering on my arrival. Don't you think it's a sign?
เดี๋ยวนะเราต้องมีอีกตัวหนึ่งลงนะเพื่อนแต่เราลงไม่ทัน คนน้อยเกินเล่นยากมาก <laughs> ผมไม่มีตัดเลือดนะเพื่อน ไม่ตัดเลือดนะไม่รู้จะสู้สู้เขาได้ไหมนะครับ โอเคเฮ้ยเดี๋ยวนะเราแพ้เหรอ เราแพ้ <laughs> เราแพ้ตัวสำรองของคุณดิดดี้นะครับ เดี๋ยวนะเราต้องดูว่าตัวต่อไปเราจะเอาอะไรลงนี้นะเพื่อน อ่าเดี๋ยวเรา ขายไปสักตัวหนึ่งก่อน อ่า มีม้าอีกตัวนะเพื่อน
Darkness is forever.
อ่า เดี๋ยวนะ อ่า
Victory means truth.
อ่า อ่าอย่างนี้เพื่อน
I am.
มา <laughs> เราดูว่าเราเจอคุณ ที แซด นะครับสุดท้ายเราไปเจอที่คุณ พี ดิดดี้ เดี๋ยวนะตอนนี้ของ อ่า โอเค ของเราสามเดมอนนะครับตอนนี้ แต่ม้าเราสองตัวมันนับเป็นยังไง อ่ะ อย่างนี้ดีกว่าเพื่อน อ่ะ เดี๋ยวอย่างนี้นะเพื่อน อ่ะ ตัวนี้แทน แทนม้าอีกตัวแล้วกัน
I can do.
อ่ะ อ่ะ เพื่อนอย่างนี้เพื่อน อ่ะ เอาลงม้าสองตัวได้เหรอ มันไม่ซ้ำกันเหรอ โอเค เดี๋ยวลงม้าสองตัวนะครับ ตามที่คุณมหาเทพบอกนะครับ ถ้างั้นเราจะลงม้าสองตัวนะครับ ตามที่คุณมหาเทพบอก เอาม้าตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับ เอามาหลอดลงล่าง อ่า อย่างนี้เพื่อน ส่วนของ เอาให้ม้า เดี๋ยวนะ เอาให้ม้าอีกตัวแล้วก็ เอาให้ม้าอีกตัว อ่ะ อันนี้น่าจะตึงสุดแล้วครับ <laughs> โอเคเพื่อน น่าจะปิดจ็อบ แล้วของเราตึงจัดตอนเนี้ย แต่ไม่รู้จะสู้ได้ไหมนะครับ ม้าเราสองตัวจริง แต่ม้าเขาตัวเดียวนะครับ ดูว่าเราม้าสองตัวนะครับ โอเค <laughs> เสมอ โอเคนะครับ อุ้ย เราเหลือ เราเหลือเลือดหนึ่งเพื่อน โอเค เพื่อน เราชนะครั้งแรก ตั้งแต่เล่นมา <laughs> โอเคครับเพื่อน ไอ้ชนะครั้งแรก <laughs>